ภาพล่าสุดสิงโตเดอะสตาร์เรียกว่าเป็นหนุ่มเสียงดีที่เดินทางมาตามความฝันในรายการเดอะสตาร์ 5 จนทำให้หนุ่มสิงโตสหรัฐ มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการบันเทิงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเจ้าตัวเริ่มโตขึ้นหนุ่มสิงโตก็ได้ห่างหายออกไปจากวงการบันเทิง เพื่อไปทำตามความฝันโดยการเรียนเป็นทหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวนั้น ภูมิใจที่สุดในชีวิตจนในปัจจุบันนั้นหนุ่มสิงโตได้เรียนจบหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวด ทำให้ได้ติดยศทหารชั้นสัญญาบัตร และประจำการอยู่ที่สถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศ ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะเดินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำเอาหลายคน ต่างพากันฮือฮาอยู่ไม่น้อยก็คงจะเป็นรูปร่างหน้าตา ของหนุ่มสิงโตที่เปลี่ยนไปจากเขาเดิมมาก แถมหุ่นของหนุ่มสิงโตยังหล่อล่ำบึก กล้ามแขนเป็นมัดๆ แถมยังมีซิกแพคสุดเซ็กซี่ ที่สาวๆหลายคนเห็นแล้วต้องร้องกรี๊ดกราดไปตามๆกันจนหลายคนแห่เข้าไปขายขนมจีบกันสนั่นเลยทีเดียวละค่ะ